It's out of my
C W W โอ้โห โดนเบียดนิดนึง
away.
ปาดหน้า ปาดหน้าเค้กเอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับที่ได้รับสู่ช่อง flixkle เราเลียวอยู่กันในเกม Speed Drifter กันอีกครั้งนะครับน้องๆโอ้โหเป็นไงกันบ้างห่างหายกันไปนานนานพอสมควรเลยนะครับผมพี่เต๋าก็ต้องขออภัยน้องๆที่ติดตาม Speed Drifter ด้วยนะที่พี่เต๋าไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่พี่เต๋าแอบไปซุ่มซ้อมมาน้องๆพี่เต๋าแอบไปซุ่มซ้อมมาวันนี้เดี๋ยวพี่เต๋าจะโชว์ลายวิ่งเออซึ่งเป็นด่านที่ผมเป็นสิงสนามอยู่นะน้องๆด่านไหนที่เป็นสิงสนามอยู่เหรอนี่เลยพี่เต๋าเพิ่งไปทำสิงสนามมาด่านนี้นะครับผมนี่ Moonlight เห็นไหมด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิจุดแปดเก้านะครับก็ถือว่าเวลาก็ใช้ได้พอสมควรนะครับผมแต่จะมาให้ดูลายวิ่งสิงสนามอาทิตย์ที่แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่ายังไงอะเทคนิคและการให้น้องๆที่ติดตามได้ดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เต๋าไปกดเล่นเลย นี่ก็คือเป็นรถอ่า S Light นะครับก็ใช้ S Light แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงนกนกนะครับผมโอเค ตรงนี้ Snap Drift เก็บ Quick Turn นิดนึงเก็บในโต ตรงนี้มา Over Drift C ดาบเบียวดาบเบียวกด Quick Turn ไปอย่าให้จุ่มโค้งนะน้องตรงนี้ก็ทำ Advanced Drift ตรงนี้ก็ Advanced Drift อีกเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ต้องระวังนะครับผมต้องเลี้ยง boost พอเลี้ยง boost เสร็จก็กดใน กด boost กดในโตกด boost กด boost นะครับก็จะทำเป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โค้งตะกี้ก็ Advanced ตรงนี้มา Quick Turn แต่ตะกี้พลาดนะครับผมจะต้อง ทำ ซี ดับเบิลยู ลอยมา ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ Quick Turn กด boost แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ไปเลยเลี้ยวธรรมดานะครับผมแล้วก็เลี้ยง boost มาจนข้ามแม่น้ำตรงนี้แล้วก็สไลด์หลบหน่อยแล้วก็ C ดาบเบียวดาบเบียว Over drift เก็บในตัวนิดหนึ่งเหิน แล้วก็เลี้ยง boost นิดนึง ตรงนี้ก็ทำ ซี ดับเบิลยู เหมือนเดิมตรงนี้กด Quick Turn กด boost ด่านนี้จะยากตรงค่อนข้างที่จะมันเลี้ยง boost ยากนะครับผมซึ่งจะต้องมีการฝึกค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับรถที่ขับนะครับผมเพราะว่าการเลี้ยง boost เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนี่ถ้าไม่พลาดก็จะเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้เลยตรงนี้จะทำ ซี ดับเบิลยู เข้ามา ตรงนี้ Quick Turn กด boost แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ไม่ต้องเก็บในโตนะครับผมเพราะเดี๋ยวนกจะเก็บในโตให้แล้วก็ด้วยความสามารถพิเศษของรถ S Light ด้วยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องเก็บในโตนะแล้วก็เข้าเวลาไปหนึ่งนาที สามสิบจุดเจ็ดเก้า ก็เวลายังพี่เต๋าอยากได้สามสิบต้นๆแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้สิงสนามอยู่นะครับผมโอเคหลังจากที่เราทำสิงสนามกันไปเสร็จไม่ไม่ได้ทำกันสดๆเอามาให้ดูเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นใน rank กันดีกว่าดู rank พี่เต๋าตอนนี้เดี๋ยวครับน้องๆ Legendary Legendary ครับ ก็ไปกด match เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใช้เป็นรถ S Light แล้วก็เออเดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะใช้เป็น Chasing Light นะครับ หรือว่ารถ S Light นั่นเองสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น Fairy Crane นะครับ นกกระยางนะครับผม ซึ่ง meta เนี้ยกำลังมาเลยชุดเซตนี้นะครับ ถ้าไม่รู้พี่เต๋าจำไม่ได้ว่ายังเปิดมีขายอยู่หรือเปล่าน้องๆก็ไปดูกันเอานะครับผม คือถ้าไม่มีนกกระยางก็หรือจะใช้เป็นเหยี่ยวก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มไนโตรให้เต็มหลอดเหมือนกัน ก็เวลาเรากระโดดลอยใช่ไหมล่ะ มันก็จะจะเพิ่มไนโตรให้นะครับ ทุกครั้งที่รถลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า มันก็จะเพิ่มไนโตรให้อะนะน้องๆ โอเค ตอนนี้พี่เต๋า rank Legend สามร้อยก็อาจจะหาห้องยากหน่อย มา เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกนะครับน้องๆ โอเค เพราะว่าผมเนี่ยเป็น rank Legend แล้ว เวลาเลือกด่านเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนรถหรือว่าเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ด่านอะไร Train Station Train Station แนะนำให้เล่นเป็น Swift นะครับผมเล่น Swift ก็ได้นะครับ แต่ก็สัตว์เลี้ยงก็ใช้เป็นนกกระยางตัวนี้ แต่ผมใช้เป็น S Light แล้วกันก็ฝึกรถคันนี้ไปด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่เต๋าเนี่ยใช้รถคันนี้ฝึกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผม แล้วก็เนี่ยถ้าให้ดีก็เปลี่ยนมาใช้ Swift เพราะว่ามันจะไวกว่านะ ไวกว่าเห็นเห็นเลยถ้าเราวิ่งแล้วรู้ลายนะครับ แต่รถธรรมดาก็เล่นได้เหมือนกัน รถธรรมดาก็เล่นได้ S Light นี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถ meta แรงมากๆเหมือนกัน แล้วก็รถเอ่อ Speed Part เดี๋ยวพี่เต๋าจะมารีวิว Speed Part ให้น้องๆดูในคลิปหน้านะว่า คุณสมบัติของมันดีอย่างไรควรใช้แบบไหน คุ้มหรือเปล่า คุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้แต่ปราดหน้าเค้กทุกคันที่อยู่ข้างหน้า C ดาบเดียวเปล่าไม่ได้กดเลี้ยงบุญมาเฉยตรงนี้ก็ advance ดิ C ดาบเบียวดาบเบียวตรงนี้โอเวอร์ดิ C ดาบเบียวดาบเบียวไม่อยากพูดเลยว่าฝีมือพี่เต๋าอะมันระดับพระกาฬแล้วไง ดาบเบียว C ดาบเบียวดาบเบียวเลี้ยง boost มาตรงนี้ โอ้โห หลุดโค้งนี่อุ้ยแล้วผมโดน อืมโดนเบียด โดนเบียดเข้า แต่ก็เบียดคืนไง ก็เบียดคืนแล้วก็ overdrift C ดาบเบียวดาบเบียวเลี้ยง boost มาตรงนี้ ตรงนี้ snap ดิบ C ดาบเบียวดาบเบียวไป ปึ้ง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 โอ้โหเมื่อกี้ผมกดไอ้นี่เกินไปหน่อย กด boost เกินไป ไม่ได้ทำ W C W W นะครับผม จะกินโค้งตะกี้ต้องทำ W C W นะ โอเคสะบัดตูด C W W ไป Train Station อย่างนั้นนะเหรอ ฉันก็วิ่งชิวๆใช้ S Light อ่ะนะเคเก็บในโตมา Advance ดิบ ดิบนิดนึง W C W W ตรงนี้ Advance C W ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นี่ให้เลี้ยง boost นะครับผม แต่พี่เต๋ายังไม่ได้ฝึกด่านนี้เท่าไหร่ ก็ยังเลี้ยงไม่ ไม่แบบว่ายังไม่ชินเท่าไหร่ C W W มา Snap Drift ตรงนี้ W C W W เออแล้วก็ W C W แล้วมากด Flying ตรงนี้นะครับน้องๆ มันก็จะได้เป็นดาบเบียว C ดาบเบียวดาบเบียว แล้วก็เข้าที่หนึ่งไปอะครับ ด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามสิบแปดก็ถือว่าเวลาก็ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าใช้ Swift นี่จะไวกว่านี้มากๆเลย ดูจาก My Record ของผมนะ ส่วนน้องๆ ใครที่ทำ Advanced Drift เป็นแล้วก็ลองให้ฝึกเข้าโค้งฝึกอะไรกันดูนะครับ แต่พี่เต๋าจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือ น้องๆอาจจะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือเวลาเรา Advanced Drift เสร็จในช่วงโค้งที่มันเป็นแบบว่า ตัว U หรือไม่ว่าจะเป็นโค้งไหนที่มีหน้ารถที่ค่อนข้างที่จะเวลาหันไปเนี่ย แล้วตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยรถมันจะไหลนะ ให้เรากด Quick Turn ไปเลยนะครับผม จริงๆก็ควรฝึกนะฮะ เวลาเลี้ยวเสร็จแล้วกด Quick Turn ไปเลย มันก็จะทำให้รถเนี่ยออกตัวได้ไวกว่าคันอื่นนะครับ เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับน้องๆ แต่ตานี้พี่เต๋ากดเป็นทีม Racing นะครับ กดแต่กดมาคนเดียวนะ แต่หาสองคนที่อยู่ รอบนี้นะครับผมดูดูซิเป็นด่านอะไร เป็นด่าน Autumn Autumn ก็จะใช้เป็นนกกระเรียนแล้วก็ S-Light ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ทางเหิน จริงๆทางเหินไม่ค่อยไม่ค่อยมี แต่ จะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องใช้นกกระเรียนก็ได้นะครับผม เพราะว่า แต่มันจะได้เปรียบไงถ้า แต่โค้งแรกนกกระเรียนมันไม่ติดอยู่แล้วมันจะไปติดโค้งอื่นนี่สิ จริงๆควรที่จะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะ อาจจะเป็นใช้เสือดำก็ได้นะครับผม เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยมันเร็วเราจะได้ ทิ้งห่างระยะเข้าไปก่อนนะครับโห S-Light กันแทบทุกคันเลย S-Light เกือบทุกคันเลยมี Tidal Wave คันหนึ่งโอเค ทีมนะ สองหนึ่งออกตัว Super Start ไม่ติด เก็บในโตนิดนึง Over Drift แล้วก็กด boost โอเค เราปล่อยให้เขานำไปก่อน เก็บในโตตรงนี้ครับผม ซี ดับเบิล ยู Heavy ซี ดับเบิล ยู ตาในโต ซี ดับเบิล ยู นี่นกกระเรียนมาติดตรงนี้นะครับผมทีมเราก็ จะอยู่ข้างหน้ากัน สองคัน แต่มีฝั่งตรงข้ามนำอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องรีบแล้ว โอ้โหเบียดกัน เลี้ยงบูทมาโอ้โหเลี้ยงบูทไม่ติดครับผม แต่ไม่เป็นไร ตามอยู่ ซี ดับเบิล ดับเบิล กดในโตไป วาย ซี ดับเบิล ดับเบิล ซี ดับเบิล ดับเบิล อีก เราไม่กดไอ้นี่นะ โอเคแซงมาแล้ว ซี ดับเบิล ดับเบิล ซี ดับเบิล ดับเบิล โอ้โห โดนเบียดนิดนึง ปาดหน้าปาดหน้าเค้กไปดิครับปาดหน้าเค้กที่หนึ่งไง เจอ step การปาดหน้าเค้กของผมอะบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา อืมเหลี่ยมผมมันเยอะเหลี่ยมผมมันเยอะจัด เจอปาดหน้าเค้กรอบสุดท้ายไปดิ ก็ที่หนึ่งไป โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการกลับมาของพี่เต๋าขอให้น้องๆเนี่ยสนุกกับการได้รับชมกันทุกคนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะและเดี๋ยวพี่เต๋าจะเอาสิงสนามมาฝากให้น้องๆได้ดูกันอีกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ